สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสวัสดีค่ะ เจอกับพี่ญาญ่าอีกแล้วค่ะพี่ญาญ่าอยู่ประเทศอังกฤษค่ะ เป็นเจ้าของร้านเล็บแล้วก็เฮ็ดระบบ TSW นะคะ ขายของออนไลน์ค่ะ แล้วก็ขายชุดไทยออนไลน์ค่ะ เป็นตัวแทนผู้สาวสินงามค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้บ่ได้มาขายของค่ะมื้อนี้มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้ทุกคนอาหารสมองค่ะ ถ้าเฮารับอาหารสมองทุกมื้อนะคะ ชีวิตของเฮาก็จะสดใสเบิกบานนะคะ ชีวิตของเฮาก็สิดีขึ้น จากคนที่อยู่ซื่อๆเป็นคนเฉยๆเฉยๆเฮาก็สิตื่นเต้นขึ้นมาเวลาที่เฮาจิตวิญญาณของเฮานะคะ ได้กินอาหารดีๆ ได้กินอาหารสมอง สมองได้รับเรื่องราวดีๆ พลังงานบวก พลังงานลบนี่ก็สิหนีไปค่ะพี่น้อง หรือพลังงานลบนี่มันก็เปรียบเหมือนกับความมืดค่ะพี่น้อง ถ้ามื้อใดที่เฮามีแสงสว่างนะคะ พลังออกจากตัวเฮานะคะ แสงสว่างมันก็จะขจัดความมืดหายไปค่ะ พลังลบก็คือพลังความมืด เฮาต้องใส่พลังแสงสว่าง พลังบวกผลักมันออกไปจากชีวิตเฮา ถ้าอยากมีชีวิตดีขึ้น อยากมีความสุข อยากดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต อยากเปลี่ยนแปลงชีวิต สิ่งที่เฮาเฮ็ดก็คือเฮาต้องรู้สึกดีเบิกบาน รู้สึกดีเบิกบาน ตื่นเต้นค่ะพี่น้อง ตื่นเช้ามานี่ต้องเบิกบานนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใส บ่แม่นหน้าบูดอมขี้ฟันอยู่ค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้น การที่เฮาสิมีชีวิตดีขึ้นได้บ่ได้มันขึ้นอยู่กับตัวเฮา ถ้าเฮาตื่นขึ้นมาแล้วโอ๊ยรู้สึกเหนื่อย รู้สึกเบื่อบ่อยากไปเฮ็ดงาน ขี้คร้านขึ้นมาทันทีชีวิตบ่เปลี่ยนค่ะพี่น้องอยู่หม้องเดิมค่ะสีนะคะถ้าเฮาอยากเปลี่ยนชีวิตเฮาสิต้องตื่นเต้นตื่นขึ้นมาโอ๊ยขอบคุณยังมีลมหายใจอยู่โอ๊ยมื้อนี้สิมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแน่นอนเลย ไปทำงาน เจ้านายก็ชม เพื่อนก็ชม มีแต่สิ่งดีๆ เอาหมู่ซื้อของมาฝากเห็นบ่ถ้าเฮารู้สึกดีตื่นเต้นมีความสุขนะคะเฮาสิไปเฮ็ดงานเฮาสิเฮ็ดอิหยังมันก็สิร่าเริงสดใสค่ะพี่น้องบ่คือกันค่ะ กับคนที่คิดแต่เรื่องลบตื่นขึ้นมาโอ๊ยบ่รู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังขี้คร้านบ่อยากไปเฮ็ดงานฝนตกขี้คร้านนะคะเฮาก็สิชีวิตบ่เปลี่ยนอยู่หม้องเดิมค่ะพี่น้อง ถ้าอยากโชคดีอยากมีชีวิตดีขึ้นนะคะเฮาสิต้องเปิดใจนะคะ เปิดใจรับฟัง เปิดใจรับฟังสิ่งดีๆที่เข้ามาใหม่ เปิดใจรับฟังว่าโลกมันเปลี่ยนไปขนาดไหนนะคะบ่แม่นสมัยก่อนพี่น้องเอ้ยสมัยก่อนนี่เวลาเฮาเฮ็ดรายงานแม่นบ่เฮาต้องไปห้องสมุดเด้ไปค้นคว้านะคะอุ้ยแล้วก็ไปตัดกระดาษหนังสือพิมพ์มาแปะๆโลกสมัยนี้ค่ะพี่น้องมันเปลี่ยนไปมันเป็นออนไลน์นะเฮ็ดรายงานเด็กน้อยเฮ็ดรายงานต้องไป search อยู่ Google เอาไปเบิ่ง YouTube พุ่นน่ะรายงานบ่แม่นคือสมัยเฮาเด้สมัยเฮานี่มันต้อง รุ่นที่ไปค้นห้องสมุดพี่น้องเอ้ยนั่นล่ะผู้ใดขี้คร้านผู้นั้นก็สอบตกเห็นบ่คือกันกับสมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้ววิวัฒนาเปลี่ยนวิวัฒนาการมันเปลี่ยนโลกมันเปลี่ยนแล้วเฮาอยู่ซื่อๆเฮาเป็นคนสูงวัยอยู่ซื่อๆมันก็คิดลบทิ่มไปซื่อๆพี่น้องหายใจทิ่มไปมื้อๆมันก็บ่เปลี่ยนในชีวิตเฮาคนสำเร็จเขาบอกว่าถ้าชีวิตเฮาสิเปลี่ยนความคิดเฮามันต้องได้ค่ะความคิดนี่ 80% เด้การลงมือเฮ็ดมันต้องแค่ 20% ค่ะพี่น้องนะถ้าความคิดเฮาเปลี่ยนความคิดเฮาได้เฮาเฮ็ดอีหยังก็สำเร็จ เฮ็ดอีหยังมันก็ดีเฮ็ดอีหยังมันก็ดี ถ้าเฮานะคะ ความคิดบ่ได้อ้าวสิเฮ็ดงานอีหยังแต่ละอย่างมาโอ๊ยบ่มีทุน โอ๊ย ให้ลูกเรียนจบก่อนอุ้ย อ่ะให้ผ่อนบ้านจบก่อนค่ะเห็นบ่เฮามีแต่ข้ออ้างถ้าเฮาความคิดบ่ได้แม่นเฮาลงทุนไปมันก็เจ๊งค่ะพี่น้องเพราะฉะนั้นเฮาต้องเปลี่ยนวิธีคิดของเฮาใหม่ก่อนถ้าเฮาอยากประสบความสำเร็จถ้าเฮาอยากโชคดีพี่ญาญ่ามี3เคล็ดลับมาบอกบนโลกออนไลน์สมัยนี้มันต้องออนไลน์ 100% กับพี่น้องบ่แม่นว่าไปเดินตามขายของอยู่บ้านบ่มีแล้วซุมื้อนี้ถ้ามีก็น้อยค่ะซุมื้อนี้เขาขายออนไลน์เห็นบ่พิมพ์ริพายขายออนไลน์10นาที100ล้านพี่น้องคิดเบิ่งว่าโลกออนไลน์มันมีพลังขนาดไหนโลกออนไลน์นี่มันเหมือนกับคานผ่อนแรงคักๆเด้โลกออนไลน์นี่คานผ่อนแรง 100% ค่ะพี่น้องข้อหนึ่งเลยนะคะถ้าเฮาสิมีชีวิตดีขึ้นอยากมีชีวิตดีขึ้นอยากเปลี่ยนชีวิตอยากเฮ็ดอิหยังก็ดีโชคดีข้อหนึ่งเลย สร้างความสุขให้เจ้าของก่อนค่ะพี่น้อง สร้างความสุขให้เจ้าของก่อนนะคะก่อนสิ่งแรกที่เฮาต้องเปลี่ยนอยากจะโชคดีอยากมีชีวิตดีขึ้นสิ่งแรกเลยเฮาต้องสร้างความสุขให้เจ้าของก่อนนะคะถ้าความสุขภายในจิตใจของเฮาบ่ได้นี่ชีวิตบ่เปลี่ยนค่ะพี่น้องบางคนอาจสิเถียงว่าพี่ญาญ่าหนูอะ มีหนี้อยู่หนูสิมีความสุขได้จังใดพี่มันเป็นสิบ่ได้นะก็เอาหนี้วางลงก่อนอย่าไปคิดถึงมันยิ่งคิดถึงหนี้นี่ยิ่งเพิ่มพูนสิ่งไหนที่เฮาคิดแสดงว่าเฮาโฟกัสมันให้มันขยายเพิ่มเพราะฉะนั้นเอาหนี้วางไว้ก่อนเอาหนี้วางไว้ก่อนอย่าไปคิดเอาไปเดินเล่นกับลูกกับหลาน เล่นกับน้องหมาน้องแมวให้มีความสุขเปิดเพลงเต้นสนุกสนานมีความสุขเบิกบานเอาหนี้มันต้องใส่แน่นอนเพราะความคิดเฮาดีขึ้นนะคะสมองเฮาลงเฮาดีขึ้นนะคะมันก็สิดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาให้เฮาได้เพิ่มเติมนะคะตอนแรกเฮาต้องมีความสุขก่อน ประตูที่เปิดข้างนะประตูที่จะเปิดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเฮาก็คือสร้างความสุขให้เจ้าของก่อนความสุขเฮาเกิดบ่ได้อะบ่สามารถที่จะดึงดูดสิ่งดีๆโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตได้เด้พี่น้องคิดเบิ่งนะคะมันต้องสร้างความสุขก่อนนะหนี้สินน่ะหนูอะคิดหลายพี่เอ้าก็อย่าคิดตัวเลิกคิดอันใดที่มันเฮ็ดให้เจ้าของทุกข์ก็เลิกคิดเฮาใช้อยู่แล้วนะคะแต่ว่าเลิกคิดให้ไปคิดเรื่องที่มันดีๆพอเฮาคิดดีแล้วเฮาก็สิมีโอกาสดึงดูดสิ่งดีๆสมองดีแล้วก็เอาเงินบ่พอบ่มันก็สิมีวิธีคิดเอาไปหางานเพิ่มแหมเฮ็ดงานประจำบ่พอเด้มันต้องเอาขายของออนไลน์เพิ่มเอาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เสริมเพิ่มได้เงินมาแล้วก็ไปใช้หนี้ได้เห็นบ่มันก็สิมีวิธีคิดน่ะถ้าเฮาต้องเฮ็ดให้เจ้าของมีความสุขก่อนนะอันดับแรกเลยมีความสุขค่ะ อันดับที่2เลยค่ะพี่น้องวิธีที่2คือเรียนรู้พัฒนาตัวเอง คนเฮานะถ้าบ่เรียนรู้บ่พัฒนาเจ้าของเนี่ยเฮาก็อยู่หม้องเก่าพี่น้องเผลอๆนะเผลอๆตกลงไปกว่าเก่านะคนเฮามันต้องมีการพัฒนามันต้องมีการเรียนรู้บ่เรียนรู้นั่งหายใจทิ้งซื่อๆเนี่ยโลกเขาออนไลน์ตุ้มๆๆๆโอ้ยเขาออนไลน์10นาทีได้100ล้านเฮายังเจ้ยออนไลน์เอา ซื้อของออนไลน์ก็บ่เป็นเอาเฮ็ดอิหยังอิหยังก็บ่เป็นเอามันต้องเรียนรู้บ่มีผู้ใดเก่งมาจากท้องพ่อท้องแม่พี่น้องแม่บ่แม่นว่าผู้ใดออกจากแม่แล้วแล่นได้ย่างได้มันต้องมาเรียนรู้ค่ะเรียนรู้เพิ่มเติมจากไสเอาอีหยังเฮาบ่รู้จักเฮ็ดพี่หนูเฮ็ดวิดีโอตกแต่งวิดีโอบ่เป็นเอาเข้าไป search เบิ่งแหมเข้าไป YouTube ก็หาวิธีเฮ็ดตัดแต่งคลิปสวยๆเฮ็ดแบบใดมันก็มีสอน เฮ็ดคลิปนั้นคลิปนี้เฮ็ดจั่งใดมันก็มีสอน มีสอนหมด CapCut เฮ็ดจั่งใดมันก็มีสอนหมดค่ะพี่น้อง InShot เฮ็ดแบบใดมีสอนหมด อยู่ใน YouTube เรียนได้ฟรีค่ะพี่น้อง เรียนแล้วก็เอามาพัฒนางานของเจ้าของ เรียนแล้วก็เอามาเฮ็ด บ่แม่นว่าเฮาอะอยู่ซื่อๆ เฮาต้องเรียนรู้ให้เฮาสมองเฮานี่พัฒนา ถ้าเฮาบ่เรียนรู้สมองเฮานี่ มันสิฝ่อค่ะพี่น้อง เฮาต้องใช้สมองเฮาคิดเรียนรู้พัฒนา อ่านหนังสือ อ่านหนังสือค่ะพี่น้อง อ่านหนังสือระดับโลก อ่านหนังสือที่เขาสอน อย่างเช่น พ่อนะ สอนลูกจั่งซี้ พ่อสอนลูกรวย พ่อรวยสอนลูก หรือหนังสือเงินสี่ด้านงานสี่ประเภท หรือหนังสือ The Secret จั่งซี้ ที่มันพัฒนาจิตวิญญาณของเฮา ที่มันพัฒนาการเงิน พัฒนาสมองของเฮา เฮาเอาไปอ่านค่ะพี่น้อง หรือการที่เฮาศึกษาเกี่ยวกับจิตใต้สำนึก อันใดที่เฮาชอบที่มันพัฒนาในงานของเฮา เฮาก็ไปศึกษาเรียนรู้หรือคลิปดีๆ ฟังคลิปดีๆ แล้วก็เอามาพัฒนาเจ้าของ เฮ็ดให้เจ้าของมีความรู้ค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาบ่เรียนรู้เลย เฮาก็เหมือนกับเฮาอยู่ซื่อๆอะพี่น้อง เฮาบ่ย่าง ถ้าเฮาเรียนรู้เหมือนกับว่าเฮาเดินเด้ ยิ่งเรียนรู้มากขึ้น เฮาก็เหมือนกับวิ่งไปเลย เฮาจะทันโลกทันเหตุการณ์ค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเฮาต้องเรียนรู้พัฒนาเจ้าของ ถ้าเฮาอยากโชคดี เพราะว่าเวลาเฮาเรียนรู้พัฒนาเจ้าของ สิ่งดีๆมันก็สิเข้ามา พอเฮารู้ว่า เอ้า อันนี้เฮ็ดแบบนี้ อันนี้เฮ็ดแบบนี้ เอ้า งานออนไลน์มันก็มีบ่ เอ้า เฮ็ดจั่งซี้ก็ได้บ่ เอ้า เฮาเฮ็ดงานประจำ เลิกงานมาแล้ว เฮาก็มาเฮ็ดงานเสริม งานออนไลน์ได้บ่ เห็นบ่ มันมีสอนค่ะพี่น้อง มันมีสอน แค่เฮาอยากปลดหนี้ ให้เฮาแค่ขยันมากขึ้นกว่าผู้อื่นนะคะ ถ้าเฮามีหนี้หลายแล้วเฮาขี้คร้าน พี่น้อง เฮาก็ปลดหนี้บ่ได้เร็ว เพราะฉะนั้นเฮาต้องขยันหลายกว่าคนอื่น เรียนรู้นะคะ เรียนรู้ บ่แม่นว่าบ่เรียนน่ะ ไปด่าชาวบ้านไปวันๆ หรือไปเม้นเม้ามอยชาวบ้านไปวันๆ จั่งซี้ มันบ่ได้เงิน มันบ่ได้เกิดประโยชน์เด้ มันมีแต่เฮ็ดให้เจ้าของทุกข์ ผู้อื่นเขาทุกข์ เจ้าของก็ทุกข์อีก เพราะฉะนั้นหาความรู้ใส่สมองเฮา ให้สมองของเฮามีรอยหยักค่ะพี่น้อง ฝึกฝนเรียนรู้นะคะ แล้วก็ตีบวกทุกเรื่อง ฝึกฝนค่ะ การที่เฮาคิดดีคิดบวกมันสามารถฝึกฝนได้ค่ะพี่น้อง บ่มีผู้ใดเนี่ยคิดบวกมาแต่เกิดค่ะ ตอนที่เฮาเกิดจากท้องแม่ เฮาก็ฮ้องไห้เด้ เฮาฮ้องไห้ บ่แม่นว่าดีใจ ตื่นเต้นดีใจมา เฮาฮ้องไห้ เพราะฉะนั้นเฮามาฝึกการคิดดีคิดบวก เอา เฮาคิดลบมาทั้งชีวิตแล้ว มันบ่มีชีวิตดีขึ้นแหม เฮาก็ต้องฝึกคิดดี เอ้า กูจะคิดดีเบิ่งนะ คิดดี ทำดี ได้ดี เขาบอกว่ามันดึงดูดเรื่องดีๆ เอ้า กูสิลองเฮ็ดสักตั้งหนึ่ง เอ้า ลองเฮ็ดเบิ่ง ก่อนตายนี่ต้องเฮ็ด คิดดีคิดบวกให้มันได้สิ เพื่อสร้างชีวิตลองเบิ่งค่ะ ถ้าเฮาตั้งลักษณะนี้ เฮาตัดสินใจแบบนี้ มันได้แน่นอนค่ะพี่น้องนะคะ ข้อ 3 ค่ะพี่น้อง ข้อ 3 สร้างความโชคดีให้เจ้าของนะ สร้างความโชคดีให้เจ้าของ ขยายความโชคดี ส่งความโชคดี รู้สึกว่าเฮาโชคดีตลอดเวลานะคะ รู้สึกว่าเฮาโชคดีตลอดเวลา พี่ญาญ่า หนูมีหนี้อยู่ เอ้า หนี้อีกแล้วนะคะ บอกว่าให้คิดถึงความโชคดี เอ้า มีหนี้ มีหนี้เฮาก็สามารถใช้ได้ วางหนี้เบิ่ง วางหนี้ไว้ก่อนนะ เฮาก็ใช้เขาไปนะ มีหนี้ก็ต้องใช้เขา แต่ว่าให้เฮานี่รักษาความโชคดีของเฮา มันก็ต้องมีความสุขค่ะพี่น้อง มันต้องมีความสุขก่อนนะ รักษาความโชคดี ขยายความโชคดี เอา รู้สึกว่าเจ้าของมีความอยู่ มีความโชคดีนี่รู้สึกแบบใดพี่ญาญ่า รู้สึกว่าเจ้าของมีความโชคดีรู้สึกแบบใดก็รู้สึกแหมว่าตอนนี้โชคดีบ่มีบ้านอยู่อุ๊ยโชคดีจังเลยอะมีบ้านอยู่โชคดีจังเลยมีอาหารกินโชคดีจังเลยเราจังมีที่หลับที่นอนดีๆโชคดีจังเลยเรามีครอบครัวที่อบอุ่นมีครอบครัวที่ดีโชคดีมีลูกน่ารักโชคดีมีแฟนดีโชคดียังมีพ่อแม่ให้เราได้ชื่นชมให้เราได้มีความสุขให้เราได้มีเสียงหัวเราะให้เราได้เฮ็ดอิหยังเพื่อพ่อแม่เราโชคดีขนาดไหนที่เราตื่นขึ้นมายังหายใจได้อยู่โชคดีขนาดไหนที่ เราตื่นขึ้นมาอากาศยังมีหายใจมันเหลือเฟือขนาดไหนโชคดีขนาดไหนที่เฮาโอ้โหยังมีน้ำดื่มน้ำกินน้ำใช้เนี่ยรู้สึกถึงความโชคดีขนาดเนี่ยพี่น้องอยู่บ้านซื่อๆโชคดีจังเลยมีโต๊ะนั่งโชคดีจังเลยเอ้ามีหมาแมวมาเล่นนำเฮาให้เฮารู้สึกถึงความโชคดีเห็นอีหยังตีบวกเห็นอีหยังอ่ะใส่ความรู้สึกดีๆบ่แม่นว่าวันๆคิดถึงแต่หนี้เฮ็ดจั่งใดกูสิหาเงินไปใช้หนี้น้อเฮ็ดจั่งใดกูสิเอาเงินตรงนี้มาใส่ตรงนี้อ้าวไปยืมหนี้เพิ่มไปขยายหนี้เพิ่มอ้าวเนี่ยคิดแบบนี้มันบ่ได้ค่ะพี่น้องคิดแบบนี้มันเฮ็ดให้เจ้าของสร้างหนี้เพิ่มเพราะฉะนั้นเราต้องคิดตีบวกให้หาเจ้าของคิดแต่เรื่องดีๆมีหนี้ฮู้อยู่ว่ามีวางมันได้บ่วางมันไว้อย่าแบกมันไปที่ทำงานนำอย่าแบกหนี้ไปที่ทำงานอย่าแบกหนี้มาบ้านเอาวางมันลงฮู้อยู่ว่ามันอยู่ตรงนั้นนะคะแต่ว่าสร้างความสุขให้เจ้าของได้ก่อนเพื่อสร้างความโชคดีตอกย้ำความโชคดีให้เจ้าของหาเอ้า พี่เฮ็ดจั่งใดหนูมีหนี้อ่ะมันบอกตรงนี้อีกแล้วเอามีหนี้น่ะ พอเฮามีความสุขแล้วเฮาก็ขยายเฮ็ดให้เจ้าของอ่ะมีงานเพิ่มเอาจากเลิกงานประจำมาสามารถ เฮาเฮ็ดงานประจำเต็มที่เลยพอเฮามาถึงบ้านเฮาสามารถที่จะเฮ็ดงานออนไลน์ขายของออนไลน์ได้เฮ็ดออนไลน์เฮ็ดงานเสริมเพิ่มได้นะแค่เฮาขยันหลายกว่าคนอื่นอีกเท่าตัว ถ้าเฮามีหนี้แล้วเฮาขี้คร้านจบเลยสิเฮาบ่มีเงินใช้หนี้เร็วเพราะฉะนั้นเฮาอยากมีเงินใช้หนี้เฮาต้องเฮ็ดงานเพิ่มเอ้าทำงานประจำมาก็มาเฮ็ดอย่างพี่ญาญ่าน่ะเฮ็ดธุรกิจร้านเล็บเฮ็ดร้านเล็บเฮ็ดให้เต็มที่เลยกลับมาบ้านพี่ญาญ่าก็มาออนไลน์อ้าวมาออนไลน์จังซี่ขายกาแฟขายกาแฟลดน้ำหนักพี่ญาญ่าจากน้ำหนัก72กิโลเหลือ59กิโลตอนเนี้ยนะคะเห็นบ่เฮาสามารถที่จะขายได้เพราะว่าเขาเห็นเฮากินแล้วเฮาผอมลงเขาเห็นเฮาใส่สูทสวยๆแล้วเขาก็ถามมันเฮ็ดง่ายๆจังซี่เฮ็ดงานออนไลน์บ่ยากจักเม็ดผู้ใดบ่รู้ว่าสิเฮ็ดแบบใด ถาม inbox เข้ามาถามเอื้อยบอกหมดเปลือกเลยบ่ปิดบังค่ะสร้างความโชคดีให้กันนะคะผู้ใดอยากมีงานเพิ่มอยากได้รายได้เพิ่มก็ทักมานะคะแม่ซอยได้ค่ะพี่น้องเพราะฉะนั้นนะการที่เฮามีหนี้เฮาอยากปลดหนี้เฮาก็ต้องหางานเพิ่มบ่แม่นว่าเฮ็ดแต่งานประจำเฮ็ดงานอย่างเดียวบ่ได้มันต้องมีเพิ่มเพื่อที่สิมีรายได้พอจ่ายในครอบครัวของเฮานะคะสร้างความโชคดีรู้สึกโชคดีขนาดไหนเฮามีเงินเลี้ยงดูครอบครัวมีเงินส่งให้พ่อแม่ใช้มีเงินกินอาหารมีเงินซื้อเสื้อผ้าสวยๆใส่มีเงินซื้อนั่นซื้อนี่นะเฮาโชคดีแค่ไหนแล้วเฮามีลมหายใจอยู่นี่เฮาโชคดีแค่ไหนเฮาสร้างพลังให้เจ้าของสร้างความโชคดีให้เจ้าของได้ค่ะพี่น้องโดยการที่รู้สึกดีรู้สึกว่าเฮานี่โชคดีตลอดเวลาพูดให้ติดปากอุ๊ยโชคดีจังเลยโชคดีจังเลยมีเก้าอี้นั่งโชคดีจังเลยมีรถขี่รถขับโชคดีจังเลยมีบ้านนอนสะดวกสบายโชคดีจังเลยมีห้องอยู่สะดวกสบายโชคดีจังเลยเฮาบ่ต้องได้ไปนอนใต้สะพานเฮาบ่ได้เป็น homeless เฮามีบ้านอยู่เฮาโคตรโชคดีขนาดไหน คิดถึงความโชคดี โชคดีว่าเฮามีน้ำกินน้ำใช้โชคดีได้หมดเฮารู้สึกอะพอเฮารู้สึกดูๆบ่อยๆเฮาสิสร้างความเหลือเฟือให้เจ้าของพอเฮาเหลือเฟือมันก็มีความสุขทางใจ มันก็มีความสุขขึ้นอะพี่น้องเนี่ยคือการซอยให้เจ้าของมีความสุขคิดดี คิดดี คิดบวกนะผู้ใดคิดให้เจ้าของทุกข์อะผู้นั้นบาปสร้างบาปให้เจ้าของหลายนะสร้างกรรมให้เจ้าของ อยากให้เจ้าของโชคดีดึงดูดความโชคดีอะสร้างกรรมดีค่ะเฮ็ดให้เจ้าของมีความสุขพอเฮามีความสุขอะเฮาขยายความสุขของเฮาไปถึงผู้อื่นได้เด้ผู้อื่นเห็นเฮามีความสุขเขาก็รู้สึกดีนำเห็นเฮายิ้มแย้มแจ่มใสเขาก็รู้สึกยินดีรู้สึกเอ้ามีความสุขไปนำเฮาแฟนเฮาเห็นเฮามีความสุขจังซี้เพิ่นก็มีความสุขไปกับเฮาญาติพี่น้องเห็นเฮามีความสุขก็มีความสุขไปนำเฮาเห็นบ่มันแพร่กันแพร่ไปฮอดสัตว์เลี้ยงอีกอ้าวน้องหมาน้องแมวเห็นเฮามีความสุขกลับมาก็สนุกสนานมากระโดดโลดเต้นมาเลียมาหอมเฮาเห็นบ่มาดมเฮาน่ะความสุขมันสามารถสร้างได้พอสร้างความสุขบ่อยๆบ่อยๆนะคะเฮาสร้างความสุขบ่อยๆบ่อยๆความโชคดีมันก็สิไหลเข้ามาเข้ามาเข้ามาจากคนนั้นคนนี้จากทุกสิ่งทุกอย่างอะจะคอยสนับสนุนเฮาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระเจ้าเพิ่นก็คอยสนับสนุนเฮาเอ้าคนนี้เขาเป็นคนดีตัวนี้คนนี้เขามีความสุขเอ้าเขาชอบความสุขก็หาเรื่องส่งความสุขมาให้เฮาส่งแต่สิ่งดีๆมาให้เฮา เห็นบ่เฮารู้สึกว่าเอ้าคนนี้ไปไสก็มีแต่คนสนับสนุนเอ้าคนนี้ไปไสก็มีแต่สิ่งคนนั้นคนนี้ตุ้มเอ้าแสดงว่าเพิ่นสร้างความโชคดีเพิ่นเป็นคนอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสค่ะพี่น้องเพราะฉะนั้นอยากโชคดีนะคะเว้าให้ติดปากโชคดีจังแล้วก็ตีบวกให้ได้อิหยังเกิดขึ้นดีมากเสมออิหยังเกิดขึ้นกับเฮาดีมากเสมอบ่ว่าเรื่องนั้นสิแย่ขนาดไหนเรื่องนั้นบ่ดีหรือดีอิหยังเกิดขึ้นกับเฮาดีมากเสมอค่ะพี่น้องมันสิเฮ็ดให้เฮาไป up level ให้ชีวิตของเฮามันดีขึ้นดีขึ้นมันเป็นบทเรียนเฮ็ดให้เฮาถ้าเฮาเฮ็ดเอาบทเรียนเฮาเจอบทเรียนผิดพลาดมาแล้วเฮาไปเฮ็ดซ้ำแสดงว่ามันบ่แม่นแล้วถ้าเฮาเจอความผิดพลาดมาเฮาต้องรู้แล้วว่าเฮาต้องแก้ไขแบบใดไปต่อเพราะฉะนั้นนะคะบทเรียนที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตของเฮาขอบคุณจ้าที่ส่งของขวัญดอกไม้ให้พี่ญาญ่าขอบคุณจ้าขอบคุณมากค่ะนะเฮาก็ต้อง นะคะส่งสิ่งดีๆให้เจ้าของนะคะมันดีแค่ไหนที่เฮาน่ะโอ้ยได้มีชีวิตอยู่มันดีแค่ไหนนะรู้สึกโชคดีเลยเอามีพ่อมีแม่เฮามีพ่อมีแม่เฮาก็รีบโทรหาโทรคุยโทรถามโทรคุยกับพ่อแม่ซุมื้อรู้บ่ว่าพี่ญาญ่าบ่มีพ่อมีแม่นะเห็นคนอื่นมีพ่อมีแม่อุ้ย รู้สึกปิตินำเพิ่นถ้าเพิ่นนะเป็นลูกที่ดีเพิ่นก็สิโทรหาพ่อแม่เพิ่นซุมื้อพ่อแม่ของเฮาคือพระในบ้านเฮาโทรหาพ่อแม่โทรถามความทุกข์สุขนะคะโทรถามแม่กินข้าวกับหยังพ่อกินข้าวกับหยังแค่นี้นะเฮาก็หัวใจเฮาก็ชื่นพ่อแม่ก็หัวใจอุ้ยปิติลูกโทรมาหานี่ก็คือการสร้างความโชคดีคือกันครอบครัวมีความสุขอบอุ่นนะพ่อกับแม่เฮาน่ะเพิ่นอยู่เมืองไทยนะเพิ่นอยู่เมืองไทยพ่อกับแม่เฮาอยู่เมืองไทยอุ้ยเฮาอยู่เมืองนอก มันไกลกันขนาดไหนพี่น้องเฮาข้ามน้ำข้ามทะเลมาอยู่ถึงขนาดนี้ได้ รู้สึกเลยว่าเฮาโคตรโชคดี บางคนเขาบ่สามารถมาอยู่ต่างประเทศได้ บางคนเขาอยากมาสิตายเขาก็บ่สามารถมาได้เฮามาได้แล้วเฮาอย่ารู้สึกเหนื่อยอย่ารู้สึกท้อรู้สึกว่าเฮาโคตรโชคดีเลย เพิ่มพลังให้เจ้าของรู้สึกว่าโคตรโชคดีนะฉันได้มาอยู่ตรงนี้ เอาบางคน เขียนมาถามพี่ญาญ่าว่า พี่แฟนหนูอ่ะเขาอ่ะฮักลูกเขาหลาย เขามีลูกติด เขาฮักลูกเขาหลายพี่หนูรู้สึกทุกข์หนูจักสิเฮ็ดจั่งใดคือเขาฮักลูกเขาคักเอ้า มันดีตัวนี้ผู้ชายคนนี้ฮักลูกเขาอ่ะเอ้าเขาเป็นพ่อที่ดีเขาก็ต้องฮักลูก คิดถึงเฮาเบิ่งเฮาเป็นแม่เฮาก็ยังฮักลูกเฮาเฮาก็ยังฮักครอบครัวเฮาเฮาก็ยังส่งเงินไปให้พ่อแม่เฮาอยู่ไทยอยู่เมืองไทยเฮาก็ต้องคิดแบบนี้ เอ้าเพิ่นก็ฮักลูกเพิ่นมันดีแล้ว โคตรโชคดีแค่ใดที่ได้แฟนที่เป็นคนที่รับผิดชอบถ้าเขาบ่ฮักเฮาเขาสิพาเฮามาอยู่เมืองนี้ได้จั่งใดเขาสิพาเฮามาอยู่ประเทศของเขาได้จั่งใดถ้าเขาบ่ฮักเฮาการที่พาผู้หญิงคนหนึ่งมาอยู่ประเทศของเขาข้ามน้ำข้ามทะเลมามันใช้เงินหลายขนาดไหน แล้วคิดเบิ่งว่าถึงแฟนหนูจนเด้พี่ เอ้า แฟนจนแล้วเขาพาเฮาอะไปเที่ยวต่างประเทศ เอ้า บางคนเขาบ่มีเงินแต่ว่าเขาสามารถพาเฮาไปเที่ยวต่างประเทศไปเที่ยวฝรั่งเศสไปเที่ยว เนี่ยไปเที่ยวอังกฤษ ไปเที่ยวนอร์เวย์ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่เฮาโคตรโชคดีขนาดไหนเฮาจึงได้ไปเที่ยวจั่งซั้นแสดงว่าเขาฮักเฮา แค่เปลี่ยนที่ตัวเฮาเฮาบ่สามารถที่จะไปเปลี่ยนคนอื่นได้นะคะเฮาบ่สามารถเปลี่ยนคนอื่นได้หรือเปลี่ยนโลกได้แต่ว่าเฮาสามารถเปลี่ยนโลกของเฮาได้โลกภายในให้เฮารู้สึกดีอุ๊ยโชคดีขอบคุณมากเลยแฟนฉันน่ะดีจังเลยเป็นผู้ชายที่ดีที่เขาฮักลูกเขา แสดงว่าเขาต้องฮักฉันแบบนี้เฮาก็ต้องคิดดีบอกแล้วว่าให้ตีบวกให้ตีบวกผู้ชายคนนี้เขาฮักเฮานะเขาฮักลูกเขาเฮาก็ต้องฮักลูกเขาพร้อม เฮาก็ต้องรู้สึกว่าลูกเขาก็เหมือนลูกเฮาลูกหลานเฮาเฮาอย่าไปอิจฉาถ้าเฮารู้สึกว่าเขาฮักลูกเขาหลายก็แสดงว่าเฮาอิจฉาเด็กน้อยเพราะฉะนั้นเฮาต้องเปลี่ยนโลกภายในของเฮาใหม่ค่ะน้องที่เขียนมาถามตอบเลย เฮาต้องเปลี่ยนโลกภายในของเฮาก่อนเฮาโคตรโชคดีแค่ไหนที่ได้เจอผู้ชายคนนี้เขานะคะฮักลูกเขานะคะนั่นมันคือสิ่งที่ดีที่พ่อ ต้องฮักลูกแม่นบ่ดีกว่าผู้ชายที่เขาทิ้งลูกเขาไป บ่สนใจแสดงว่าคุณได้ผู้ชายที่ดีแล้วเพราะฉะนั้นคุณแค่เปลี่ยนโลกภายในน้องแค่เปลี่ยนโลกภายในของเจ้าของ โลกภายในเปลี่ยนโลกภายนอกสร้างความสุขให้เจ้าของรู้สึกเลยว่าขอบคุณแฟนนะได้แฟนดีจังเลยที่เพิ่นฮักลูกเพิ่นขอบคุณเด้อที่เพิ่นน่ะยังส่งเงินให้ทางบ้านของฉันถ้าเขาบ่ดีเขาสิเอาเงินส่งทางบ้านให้พ่อแม่เฮาได้จั่งใดคือเขาดีเฮาต้องคิดแบบนี้ค่ะเขาพาเฮามาอยู่ประเทศของเขาได้แสดงว่าเขาฮักเฮาแค่ไหนนะมันใช้เงินหลายเด้เอาเฮามาอยู่นำแล้วเฮาอายุ40 50ปูนนี่เฮาสิไปหางานเฮ็ดอยู่ไสอยู่เมืองไทยมันเป็นไปบ่ได้มาอยู่เมืองนอกเฮาสามารถที่ไปเฮ็ดงานแล้วเพิ่มรายได้ให้เจ้าของนี่มันบุญคักละเด้ เฮาต้องขอบคุณซาบซึ้งใจเขา ซาบซึ้งใจสามีที่เขาเฮ็ดให้เฮาขนาดนี้นะคะอย่าเอาแค่ที่ ลักษณะที่ว่าโอ้ยอิจฉาว่าเขาฮักลูกเขาหลายจังซี้มันสิไปทุกข์เฮ็ดหยังแทนที่สิดีใจดีใจค่ะดีใจยินดีกับน้องคนนั้นกับลูกคนนั้นน่ะเขามีพ่อที่ดีเฮาต้องยินดีพอเฮายินดีมากๆความสุขของเฮาก็สิเกิดขึ้นความสุขเกิดขึ้นในใจเอาสิ่งดีๆกับเขามาแฟนเฮาก็สิเห็นความดีของเฮาเอาแล้วพอเฮารู้สึกดีมากๆนะรู้สึกดีกับแฟนของเฮารู้สึกดีกับเจ้าของแสดงว่าเฮาฮักเจ้าของบ่มากพอให้พลังเจ้าของค่ะกอดเจ้าของขอบคุณนะโชคดีจังเลยที่ได้อยู่ที่นี่ขอบคุณนะบอกตัวเองบอกชื่อเราขอบคุณนะที่เราได้อยู่ที่ประเทศนี้ขอบคุณมากๆแฟนเราโคตรดีจังเลยพาเรามาอยู่ที่นี่ถ้าเราไม่ได้มาอยู่ประเทศนี้นะเราคงไม่มีเงินส่งทางบ้านนะให้เฮารู้สึกซาบซึ้งใจแฟนเฮาแบบนี้แล้วก็ กอดเจ้าของว่าเฮาโชคดีแค่ไหนให้พลังเจ้าของทุกมื้อทุกมื้อรู้บ่ลูกของแฟนที่ติดเฮาเขาก็สิฮักเฮาเขา ก็สิรู้สึกซาบซึ้งใจคือกัน เฮาเปลี่ยนได้ค่ะเปลี่ยนโลกภายในแต่ว่าเฮาบ่สามารถเปลี่ยนแฟนของเฮาหรือเปลี่ยนผู้อื่นได้เฮาบ่สามารถเปลี่ยนผู้อื่นให้มารู้สึกแบบเฮาเฮาบ่สามารถเปลี่ยนผู้อื่นให้เขามาคิดแบบเฮาเฮาบ่สามารถบอกแฟนว่าอย่าฮักลูกเจ้าของหลายกว่าฉันเฮาบ่สามารถเฮ็ดแบบนั้นเฮาสามารถเปลี่ยนโลกภายในของเฮาได้ให้เฮารู้สึกดีให้เฮาฮักเจ้าของรู้สึกดีแค่ไหนเฮาได้มาอยู่ประเทศนี้รู้สึกดีแค่ไหนที่เขาซอยเฮาได้มาอยู่ประเทศนี้รู้สึกซาบซึ้งใจเขารู้บ่บุญคุณเขามีบุญคุณขนาดไหนอย่าไปต่อว่าเขาถ้าเฮาคิดแบบนี้ตลอดตลอดนะคะรู้บ่เฮาส่งคืนแบบนี้ไปคืนสำนึกรู้คุณบอกบ่อยๆบ่อยๆแฟนแล้วก็ลูกเขาก็สิมาฮักเฮามากขึ้นมากขึ้น ลองเฮ็ดเบิ่งค่ะแค่เฮาสร้างความโชคดีให้เจ้าของแค่เฮารู้สึกโชคดีรู้สึกปิติสุขอะเฮามีคนดีเข้ามาหาเฮานะคะเฮาโชคดีแค่ไหน นะคะแฟนคนเก่าที่เป็นคนไทยเขาก็ยังบ่สามารถเฮ็ดให้เฮาได้เท่าขนาดนี้เพราะฉะนั้นให้เฮาซาบซึ้งใจกับแฟนฝรั่งของเฮาค่ะนะคะตอบน้องที่เขียนมาถามพี่ญาญ่าเลยนะคะรู้สึกโชคดีเฮามีแฟนคนนี้เขาฮักลูกเขาแล้วเขาก็ซอยเฮามาขนาดนี้ อย่าทุกข์ค่ะเนี่ยมันต้องมีความสุขค่ะถ้าเฮาเกิดปิตินะเฮาซาบซึ้งใจบ่อยๆบ่อยๆซาบซึ้งใจอะที่เขาอะมีบ้านอยู่แล้วเฮาได้อยู่บ้านนำเขาซาบซึ้งใจ รู้สึกซาบซึ้งใจที่เฮาได้มาอยู่บ้านนำเขาได้นอนสุขสบายกินอาหารดีๆแล้วเฮาก็ได้ไปเฮ็ดงานเพิ่มแล้วก็สามารถส่งเงินให้ทางบ้านอยู่เมืองไทยรู้สึกซาบซึ้งใจในสามีค่ะอย่าไปต่อว่าอย่าไปว่าแฟนอุ๊ยบ่ดีจังซั่นจังซี้อย่าไปต่อว่าเขาเขาฮักลูกเขามันถูกแล้วเขาเป็นพ่อที่ดีพ่อที่ดีก็ต้องฮักลูกแบบนี้บ่ทิ้งลูกเนี่ยโคตรโชคดีขนาดไหน นั่นแหละเพราะฉะนั้นเฮาซาบซึ้งใจบ่อยๆเด้อซาบซึ้งใจบ่อยๆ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 ฮักเจ้าของดูๆๆเฮาสิเกิดความโชคดีเข้ามาค่ะอันนี้พี่ญาญ่าตอบเลยนะคะสำหรับมื้อนี้นะพี่ญาญ่าลาไปก่อนจ้าเรากับพ้อกันใหม่มื้ออื่นนะคะมาแบ่งปันเรื่องดีๆทุกมื้อจ้า1 ทุ่มถึง1 ทุ่มครึ่งถึง2 ทุ่มประมาณเนี่ยพี่ญาญ่ามานะคะแบ่งปันเรื่องต่างๆน้องผู้ใดที่อยากจะปรึกษาหยังเขียนเข้ามาได้ค่ะพี่ญาญ่ายินดีให้คำปรึกษายินดีให้คำแนะนำใน ที่ถูกทางถูกวิธีแล้วแต่ว่าเฮาสิเอาไปเฮ็ดบ่ถ้าเฮาเอาไปเฮ็ดเฮาก็เกิดความสุขค่ะพี่ญาญ่าแบ่งปันสิ่งดีๆให้น้องๆที่อยู่เฮาอยู่มาอยู่ต่างแดนนำกันนะเฮาก็ฮักกันเฮาเป็นคนไทยมีหยังปรึกษามายกเว้นอย่างเดียวคือเรื่องเงินบ่ต้อง <laughs> อย่ามาปรึกษาเอื้อยเรื่องเงินอย่ามาขอยืมอันเรื่องอื่นปรึกษาได้หมดพี่สิเฮ็ดจั่งใดหนูจั่งสิมีรายได้เพิ่มคือพี่อ่ะปรึกษาได้แต่ว่าถ้าเขียนเข้ามาหนูขอยืมเงินแหน่บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้อง <laughs> นะคะยินดีให้คำปรึกษาทุกอย่างเลยกับน้องๆที่อยู่ต่างแดนพี่เนี่ยหนูทุกข์ใจเรื่องนั้นเรื่องนี้บอกมาเอื้อยสิบอกว่าเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้เด้อไปแก้แบบนี้แบบนี้เฮ็ดตามแล้วมันสามารถผ่านได้เพราะเอื้อยนะก็ผ่านตรงนั้นมาก่อนแล้วสำหรับมื้อนี้เอื้อยลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่จ้าไปแล้วค่ะ